คุณจะเห็นคุณค่าของโอกาส เพียงคุณร่วมเดินทางไปกับเรา J&C สร้างโอกาสของคุณให้ทวีค่ามหาศาล ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์ที่สร้างธุรกิจได้ทุกที่ทุกเวลา เปลี่ยนรายจ่ายกลับมาเป็นรายรับจากสาขาที่มีอยู่ทั่วประเทศ ระบบอบรมพิเศษที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จ J&C ธุรกิจห้างขายตรงสะดวกซื้อของคนไทย J&C โอกาสดีๆ ที่มีไม่รู้จบ